15,000จุกๆกันไปเลยเนาะปังอ่ะโอเค จะไหลกันต่อไหมรอบนี้ดอกนี้งานนี้ โหเยอะมากจ้ะแม่ 50,000 กว่าบาทกันไปเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจะมาเจอกันที่เกมสงกรานต์สเปซกันอีกแล้วจ้ะแม่ เกมใหม่ในค่าย PG เนี่ยเราต้องเล่นซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะคะเพราะว่าอันไหนที่มันมาแรกๆมันจะต้องปังต้องเลิศต้องจึ้งต้องโอ้โหแป๊บๆคือได้กำไรอะไรประมาณนั้นนะคะก็เลยพาเพื่อนๆมาเล่นซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนั่นเองเนาะสาวแล้วก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้าหรือก็คือเกมวันสงกรานต์นะเนาะใครที่จะเดินทางไปไหนก็เดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะจ๊ะโอเคมาวันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะเราจะได้เอาตังค์ไปท่องเที่ยวกันโอเคงบในวันนี้ก็ไม่มากไม่มายเริ่มต้นกันที่ bet เบาๆสักหลักสิบก่อนเนาะสาวหมุนจวดไปยาวไป10รอบ20รอบนะคะได้ตังค์ได้กำไรได้อะไรยังไงก็แล้วแต่เราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากว่าตังค์ของเราลดลงก็จะลด bet ตามลงไปด้วยจะสาวก็คือถือคติแค่นี้เล่นแค่นี้เลยใครจะเอาไปทำตามก็ได้ไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยโอ้ยรอบนี้โอ้โหกำไรนี่คือ 3,000 ไปแล้วโอเค นี่แหละจ้ะที่เราต้องการเนาะไหลเรื่อยๆไหลยาวๆกำไรแบบจุกๆจึ้งๆไปเลยโอเคจะได้อะไรอีกไหมแม่ มันต้องแบบนี้จะสาวไหลไปอีกไหลไปอีกรอบนี้ตรงนี้โบกให้สวยเลยโอ้โห คือดีอะแป๊บๆได้กำไรนี่แบบหลักพันไปแล้วเนาะแม่รอบนี้งานนี้ก็คือ 3,400 กันไปเลยเราก็ขอตัวไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อยาวๆบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะสาวก็จะเล่นง่ายแตกง่ายบุบะง่ายและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้าโอเคไหลเรื่อยๆแม่ได้ไม่ได้โอ้ยมันต้องแบบนี้สิไหลเรื่อยๆจะสาวคือปังไม่ไหวอ่ะ จวดไปจวดไป3,000 กว่าบาท โอเคไปกันต่อเลยแม่ ดอกนี้จวดไว้ 3,500 นะจ๊ะเราก็จะไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อยาวๆเลยใครนะคะที่บอกว่าพกงบมาน้อยเนาะจะพกมา10 20 30 40อะไรแบบนี้อยากจะบอกว่าไม่ต้องเศร้าเสียใจอะไรไปเลยเพราะว่าเล่นได้สบายๆมาก bet ในการเล่นก็ต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมบางตัวเขาก็จะมีการซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ด้วยนะคะก็คือซื้อไปได้เลยจ้ะจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองเนาะสาวงานนี้สวยไหลเรื่อยๆเลยยังไงต่อ มันต้องแบบนี้นั่นเนาะเน้นๆไหลเจ้าไหลจ้าไหลยาวๆกันต่อไปโอเค ไปกันต่อเลยจะสาวนะจุดนี้เนาะจวดแม่จวดจวดไปอ่ะรอบนี้ได้อยู่ไหลต่อไหมจ๊ะ ไหลสิจ้าสาวโอ้โหเกมมันปังอะเนาะมันก็ต้องไหลเรื่อยๆแบบนี้แหละแม่จวดปะยาวไปมาพอให้ตรงนี้หลักร้อยจ้ะไหลไปอีกสาวโอ้ยนึกว่าจะไหลเพิ่มเติมแต่ว่ารอบนี้ก็คือปังอยู่อะว่าไม่ได้เลย 4,000 กว่าบาทเลยนะจ๊ะก็ไปกันต่อเลยเพิ่มเบ็ดเราก็จวดกันต่อไป เล่นกันแบบบรรลัยไปเลยวันนี้จวดป่ะจวดป่ะ โอเค ดอกนี้เลิศไหลไปอีกไหมสาวไหลยาวๆต่อไหมรอบนี้โอเคมันต้องแบบนี้หมับเขาให้เน้นๆ 6,000 ไปเลยโอ้โห ปังแบบไม่เผื่อแผ่ใคร รอบนี้งานนี้ดอกนี้ก็คือสวยจึ้งถึงใจโอเค 9,400 กันไปเลยนะแม่เราก็ขอไปกันต่อเลยยังไม่จบเกมง่ายๆนะคะเกมใหม่เราต้องเล่นยาวๆจ้ะเอาแบบว่ากำไรปังๆไปเลย โอเคสวย นึกว่าจะไหลเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไปที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยกันแล้วกันเนาะสาวงานนี้สวยจะมาไหลเจอเลยจ้าไหลยาวๆกันไปเรื่อยๆเลย 3,000 กว่าบาทยังไงต่อยังไงต่อ มันต้องแบบนี้จะสาว 45,000 จุกๆกันไปเลยเนาะปังอ่ะโอเค จะไหลกันต่อไหมรอบนี้ดอกนี้งานนี้ โหเยอะมากจ้ะแม่ 50,000 กว่าบาทกันไปเลยเราก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันเนาะสาวสำหรับเพื่อนๆนะคะก็คือห้ามพลาดจริงๆถ้าใครไม่อยากที่จะพลาดก็ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็คือเราเข้าใจเธอไปเฉยโอเค มาจะสาวมาลุ้นกันยาวๆเลยก็แล้วกันนะคะ12รอบ12ดอกของเราจะจั่วจ้าจะโบ๊ะบ้าถึงใจขนาดไหนเนาะแม่ก็ถ้าหากว่ามันได้กำไรเยอะเราก็จะได้จบเกมไวแต่ถ้าหากว่ายังไม่ถูกใจงานนี้ก็คงต้องยาวไปยาวไปเรื่อยๆนะจ๊ะจะได้ไม่ได้ เหลือตัวมันฟรีอีก8รอบ8ดอกจ้ะจวดปะจวดปะยาวๆไปเลยนะจุดนี้ เอ้ยได้อยู่แม่นั่นมันต้องแบบนี้จ้ะจวดต่อจวดต่ออีกแค่ 4-5 รอบ 4-5 ดอกเท่านั้นนะจ๊ะยังไงต่อดอกนี้ ไหลต่อไปจ้ะไหลเรื่อยๆไหลยาวๆกันไปเลยเนาะโอ้โหไม่แน่ว่าจบจากเธอนี้อาจจะแบบ ได้เล่นต่ออ่ะเพราะว่าอยากจะได้กำไรมากกว่านี้นั่นเองนะคะเอ้ยจริงๆก็คือไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อแหละแต่ว่าอยากเล่นต่อเองนะจ๊ะโอเครอบนี้กำไรอีกตั้ง 5,000 สวยมากสาวกำไรรวมๆนี้เนาะจุกๆจึ้งๆกันไปเลย 60,000 กว่าบาทจ้ะแม่เยอะมากปังแบบมากๆเลยนะคะอ่ะเราก็จะไปกันต่อเลยจวดปะยาวไป อ่ะจวดแม่จวดจวดไปจวดยังไงต่อห้ามพลาดเนาะใครที่ไม่อยากพลาดสนใจอยากจะลองเล่นแล้วแบบทำกำไรได้แบบแตกๆปังๆจึ้งๆแบบนี้ตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆให้เราลองเล่นตามก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันเนาะสาวแล้วคือตอนนี้เราก็หมุนกันไปเรื่อยๆไหลกันไปยาวๆจ้ะขอแบบสักตูมหนึ่งตูมนี่ไง 36,000ยังไงต่อมาโอ้ยไม่ไหลต่อเฉยแต่ว่ารอบนี้ดอกนี้งานนี้คือเลิศมากสาวหลักแสนไปจ้าโอเค ปังขนาดนี้ก็คือจบเกมถอนตังกันได้เลยนะจ๊ะได้ตังค่าขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคงั้นเราก็ขอจบเกมกันดีกว่าจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย